ว่าสิ่งที่เจ้าคิดหรือสิ่งที่เจ้าได้ยิน
พ่อปู่
ว่านั่นคือเสียงระฆังเงินระฆังทอง ที่เทพพยดาเขาได้สรรให้ราชบุตรนั้นลงมาจุติ <laughs>
พ่อจ๋า
แต่มันไม่ใช่มังสุมา เพราะนั่น มันคือเสียงกลา ที่เขาเคาะให้หมามาเกิด
พ่อจ๋า
มึงไอ้มังสุมาไอ้ทิ้งหมาเกิด
พ่อจ๋า
หวังจะเอาชีวิต ที่ราวันหลังสาวเข้ามาขวาง
แสดงว่าผู้ชายคนนี้ มันคงจะสำคัญกับเจ้ามากสินะ ถึงได้มาขวางทางดาบเราเอาไว้
ก็ใช่นะสิ ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้ เขาก็คือพ่อปู่ไม่ทายยังไงอะ เจ้าทำอะไรลงไปอะ มังสุมา
มังสุมา